เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา นายธีรชัยเชมนศิริ นายกสภามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ และศาสตราจารย์ดรสมบัติธำรงธัญวงศ์ รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน สามสิบ รูป และร่วมพิธีสงฆ์ทักษิณานุประทาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้ศาสตราจารย์ดรวิจิตรศรีสะอ้าน ผู้มีคุณูปการต่อมหาวิทยาลัย ตลอดจนคณาจารย์ บุคลากรและนักศึกษาผู้ล่วงลับ ร่วมพิธีขอดูอาของศาสนาอิสลาม และการอธิษฐานพรของศาสนาคริสต์และพิธีสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลของผู้บริหาร บุคลากร ตลอดจนนักศึกษา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ครบปีที่ สามสิบสอง โดยมีนายสมชายลีล่าน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช พันเอกสุวัฒน์ทองใบ รองเสนาธิการกองทัพภาคที่สี่ คณะกรรมการประจำสภามหาวิทยาลัย แขกผู้ทรงคุณวุฒิ ในอำเภอท่าศาลาและจังหวัดนครศรีธรรมราช คณะผู้บริหาร บุคลากร และนักศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เข้าร่วมพิธีจำนวนมาก ณ ลานเพลินตาอาคารไทยบุรี โอกาสเดียวกันนี้เวลา เก้านาฬิกา ณ หอประชุมใหญ่อาคารไทยบุรี มีพิธีรับสนองพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง นายธีรชัยเชมนศิริ ให้ดำรงตำแหน่งนายกสภามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ โดยศาสตราจารย์ดรสมบัติธำรงธัญวงศ์ รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ปฏิบัติหน้าที่อาลักษณ์อ่านประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องแต่งตั้งนายกสภามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ จากนั้นนายธีรชัยเชมนศิริ ถวายบังคมต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เปิดกรวยดอกไม้ รับพระบรมราชโองการแต่งตั้ง นายกสภามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์อย่างเป็นทางการ จากนั้นศาสตราจารย์ดรสมบัติธำรงธัญวงศ์ รักษาการแทนอธิการบดี ได้กล่าวต้อนรับและสรุปผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยในรอบปีที่ผ่านมา นายธีรชัยเชมนศิริ นายกสภามหาวิทยาลัย กล่าวอวยพรเนื่องในโอกาสวันสถาปนามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ครบปีที่ สามสิบสอง ต่อด้วยพิธีพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นต่ำกว่าสายสะพาย และมอบรางวัลแก่บุคลากร มีผู้เข้ารับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นต่ำกว่าสายสะพาย จำนวน เจ็ดสิบ คน พิธีมอบแหวนทองคำเชิดชูเกียรติบุคลากร ที่ปฏิบัติงานต่อเนื่อง ยี่สิบห้า ปี จำนวน หกสิบห้า คนและพิธีมอบของที่ระลึกสำหรับผู้ปฏิบัติงานครบ สามสิบ ปีขึ้นไปจำนวน สิบสี่ คน และพิธีมอบโล่รางวัลศิษย์เก่าดีเด่นด้านต่างๆจำนวน หก คน โดยศาสตราจารย์ดรสมบัติธำรงธัญวงศ์ รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์